สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนมากราบไหว้สักการะบูชา องค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดเขากรวดจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดนี้เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ซึ่งองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดเขากรวดจังหวัดราชบุรีองค์นี้นะครับ ก็ทำการสร้างแล้วก็ทำการบวงสรวง แล้วเสร็จในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับผม แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีผู้ที่มากราบไหว้บูชานั้น ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งภายในวันที่ หนึ่ง กุมภาเพียงแค่ สาม วันเท่านั้นเองนะครับ
ครับก็ ทางวัดเขากวดนะครับซึ่งท่านหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะฮะพระธิการอำนาจสมณปัญโย นะท่านก็ได้หล่อ นะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับขึ้นในวันที่สามสิบธันวาคมนะฮะ หกสี่ นะครับก็สาธุชนก็มาร่วมนะฮะร่วมบุญกันเยอะนะครับแล้วก็มีพระอาจารย์เกจิดังๆนะหลายรูปนะครับที่ได้มานั่งปกแล้วก็พุทธาภิเษก นะครับวัตถุมงคลด้วยแล้วก็องค์ท้าวเวสสุวรรณด้วย นะครับแล้วก็ เสร็จนะครับ ตามกำหนดที่ท่านเจ้าวาดนะฮะได้นำมาประดิษฐานให้สาธุชน นะครับได้กราบไหว้ขอพรนะครับก็คือในวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ
ในยี่สิบเก้าของเดือนมกรา
อ่าอ่า
นะครับก็มามาประดิษฐานนะครับก็มาได้สองวันนะฮะ น้องที่เคยออกข่าว
ครับผม
นะครับได้รางวัลที่หนึ่งนะได้บุญบารมีในการขอพร องค์ท้าวเวสสุวรรณ
คือตั้งได้แค่สองวันสามวัน
ได้สองวันนะฮะก็มาขอพรแต่น้องน้องเองน้องก็อยู่ไม่ไกลจากที่วัดนะครับก็ได้มาช่วย
ครับผม
นะฮะงานวัดเขากวดมีงานบุญทีไรน้องก็จะเอาของ นะของมาช่วยกับทางวัดช่วยกับหลวงพ่อนะครับในการทำบุญนะฮะมีไก่มั่งมีน่องไก่ขาไก่อะไรก็แล้วแต่แหละหลวงพ่อก็ท่านก็พอดีออกท้าวเวสสุวรรณเป็นองค์
อือฮึ
นะท่านก็ไปที่บ้านเห็นว่าน้องช่วยเหลือวัดอยู่ตลอด
ครับ
นะท่านก็นำนำองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะ ไปให้ที่บ้าน แล้วก็บอก บอกน้องบอกว่าเดี๋ยวจะมีโชคมีลาภเนี่ยจะได้ได้มีเงินทองเดี๋ยวจะได้ มีโชคมีลาภองค์ท้าวเวสสุวรรณจะช่วยจะช่วย
ครับ
น้องก็ไม่ได้นึกอะไร แล้วก็ พอมาวันที่ยี่สิบเก้าน้องก็ได้มาขอพรอีกครั้งหนึ่งมาขอที่ที่องค์ท่านเลย
ครับ
พอวัน รัฐบาลออก
อา
ตอนเย็นน้องเขาก็มาเราเราก็ไม่รู้นึกว่าน้องเขาพูดเล่น
ครับ
เขาบอกเขาถูกหวย
อืม
นะฮะเขาบอกเขาถูกหวยจากองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ที่วัดเขากวด
ครับ
ถูกหวยหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่า แล้วถูกอะไรเราจะมาลำแก้บนหรือไง ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ตรงๆเลย โอ้ด้วยบุญบารมีบอกก็เลยน้องก็บอกว่า จะทำยังไงดีก็พอดี ก็ก็มีสื่อมวลชนนะฮะที่ที่คอยติดตามอยู่ที่วัดก็ ให้ความร่วมมือเขาก็มาทำรายการทำข่าวให้
ครับ ครับ
นะก็ถือว่าเป็นเป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็บุญบารมี
ครับผม ครับ
นะมีบุญเก่าด้วยนะฮะที่ที่น้องเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ว่ามันก็เหมือนเรื่องบังเอิญเนาะ เพิ่งสร้างได้แค่
ใช่
สองสาม วันเอง
ใช่ครับผมช่วยทวงหนี้ก็มีจริงๆนะฮะนี่เป็นความจริงเมื่อวาน
ครับ อ๋อ อืมๆๆ
เมื่อวานนี้มามาเอาผ้าสีมาให้แก้บนบอก ให้ปู่ท้าวเวสไปช่วยทวงหนี้ทวงมาเป็นปีแล้วไม่ได้อ่ะเป็นความเชื่ออีก
อา พอมาขอแล้วก็ได้
ก็ได้เขา
อืม
ก็คนที่เป็นหนี้รีบเอามาให้เลยเหมือนกันเขาเขาก็งงเหมือนกันว่าทวงกันเป็นปีอันนี้เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อา ครับ แต่ที่นี่ก็มีพี่ไข่
พี่ไข่ด้วยนะฮะเรามีใช่
อาเมื่อก่อนก็เคยใช่ไหมที่ถูกรางวัลที่ หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งก็มีหลายท่าน
อา
นะฮะ ที่ถูกสิบสองล้านก็ล่าสุด ล่าสุดเมื่อปีปีหกสาม
อ๋อ
หกสาม
ก็คืออันนั้น คือตอนนั้นที่มาขอพรพี่ไข่
นั่น ใช่ครับ
แล้วก็มีอะไรนะ
อ่า
พี่จุก พี่จันทิมา
ใช่ครับผมก็ก็ก็ยังมีก็ทุกทุกทุกองค์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าที่คนนับถือศรัทธาก็ก็ยังอยู่อย่างพี่ไข่พี่จุกน้องจันทิมาเองก็มีคนได้โชคได้ลาภไปไปเยอะครับ
ครับ ครับผม
หลายหลายหลายคนเหลือเกินนะตอนนี้ก็แก้บนทางนู้นก็มีทางนี้ก็มาแก้บนก็มีมาไหว้ก็มีครับผม
ก็เยอะเลยทีนี้ ครับ
ก็ก็ถือว่าร่วมบุญบารมีช่วยกับทางวัดเขากวดนะฮะ
ครับ คน
ครับก็ กวากนะครับวัดเขากวดนะครับ สาธุชนที่ผ่านไปมาหรือว่าอยากจะ มากราบไหว้นะฮะตอนนี้เราก็มีพี่ไข่พี่จุกน้องจันทิมานะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ลืมไม่ได้ก็คือ พุทธศาสนาเรา
ครับ
นะฮะเรามีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้กราบไหว้อยู่นะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเขากวด นะครับแล้วก็มาไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนะเข้าถ้ำพระราหูมีช้างสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับ สถานที่เป็นถ้ำพระราหูนี่ก็เป็นเป็นที่มงคล
ครับ
นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งนะครับในในวัดเขากวดก็ฝาก ทุกคนทุกท่านนะครับก็เชิญชวนนะครับตอนนี้เราก็เปิด นะเปิดให้ทุกท่านกราบไหว้ทุกเวลานะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
ครับผม โอเคขอบคุณครับผม
ครับผมค่ะ
ก็ตั้งแต่มีข่าวออกไปนะครับก็ทำให้มีผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดเขากรวดอย่างไม่ขาดสายเลยนะครับผม ซึ่งสำหรับผมเนี่ยนะครับมันไม่สำคัญแล้วนะครับว่าจะเก่าหรือจะใหม่นะครับเพราะยังไงเนี่ยนะครับบุญบารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณขององค์ปู่ท่านนะครับก็คือปู่ท่านอยู่ดีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะใกล้หรือไกลนะครับผมบารมีของปู่ท่านก็ย่อมคอยคุ้มครองและเมตตาลูกหลานเป็นอย่างแน่นอนนะครับจริงๆแล้วนะครับผมไม่อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเอาเรื่องตัวเลขเรื่องของโชคลาภมาเป็นที่ตั้งนะครับผมแต่ไหนๆวันนี้มาแล้วก็ขอสักหน่อยแล้วกัน <laughs> เอาแล้วนะฮะ สักสามตัวไป นี่นะครับเลขศูนย์นะครับอันแรก อันที่สอง เฮ้ย เลขสองนะครับ อะไรอะเลขหนึ่ง อ่ะ ก็ตามนั้นนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ด้านนี้นะครับก็จะเป็นอ่า ไอ้ไข่หรือพี่ไข่วัดเจดีย์นะครับผมแล้วก็จะมีพี่จุกพี่จันทิมานะครับที่จะเป็นอ่า เทพกุมารที่อยู่ณวัดเขากรวดแห่งนี้นะครับผมที่พี่เขาเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะฮะ ก็ในสมัยเมื่อปี หกสาม หกสี่เนี่ยก็มีคน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายรายเลยนะครับผม นี่เป็นอ่า พี่ไข่นะครับผม อันนี้จะเป็นพี่จุก และอันนี้ก็จะเป็น พี่จันทิมานะครับ นี่นะครับและด้านนี้ก็คือ องค์พี่ไข่นะครับที่นำมาจากวัดเจดีย์นะครับผม นี่ตามคำบอกเล่าของคนที่นี่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณวัดเขากรวดจังหวัดราชบุรีนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะมากราบไหว้นะครับก็มาได้เลยนะครับเพราะตอนนี้เขาเปิดให้กราบไหว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มานะครับก็อย่าเอาเรื่องตัวเลขเรื่องหวยเป็นที่ตั้งนะครับผมเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ถูกเหมือนคนอื่นเขาก็ขึ้นอยู่กับกรรมเก่าบุญเก่าที่เราทำมาด้วยนะครับผมก็อย่างที่ผมว่าไว้แล้วครับทุกวันนี้เก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งแล้วเฮงด้วยสำหรับวันนี้โมมูเตลูช่องครูครูที่สายมูไม่ควรพลาดขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ